สวัสดีค่ะ
คุณครูพี่แบมค่ะ
คุณครูพี่เทนค่ะ
วันนี้พวกเรามีคำคล้องจองมาฝากเด็กๆด้วยนะคะคำคล้องจองของเราคืออะไรคะครูพี่เทน
คือปลาหมึกหนวดยาว
เด็กๆรู้จักปลาหมึกกันไหมเอ่ย รู้จักใช่ไหม แต่ว่าคำคล้องจองของคุณครูแบมจะท่องอย่างไรบ้าง มาฟังกันเลยคุณครูแบมจะท่องให้ฟังก่อนหนึ่งรอบนะคะ ปลาหมึกหนวดยาว ตัวขาวน่ารัก เวลาหยุดพัก ชอบยักไหล่เล่น ยักเช้า ยักเย็น ยักเล่นเล่น แล้วก็ยักยักยัก
เดี๋ยวต่อไปนะคะ คุณครูพี่เทนนะคะ จะพาท่องตามทีละหนึ่งวรรคนะคะ พร้อมแล้วหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้ว
เลย
ปลาหมึกหนวดยาว
ปลาหมึกหนวดยาว
ตัวขาวน่ารัก
ตัวขาวน่ารัก
เวลาหยุดพัก
เวลาหยุดพัก
ชอบยักไหล่เล่น
ชอบยักไหล่เล่น
ยักเช้า ยักเย็น
ยักเช้า ยักเย็น
ยักเล่นเล่น
ยักเล่นเล่น
แล้วก็ยักยักยัก
แล้วก็ยักยักยัก
เป็นยังไงบ้างคะท่องได้ไหมเอ่ย ถ้าท่องได้แล้วเดี๋ยวคุณครูพี่เทนและคุณครูพี่แอมนะคะ จะพาไปทำท่าประกอบคำคล้องจองนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว
ไปกันเลย ปลาหมึกหนวดยาว ตัวขาวน่ารัก เวลาหยุดพัก ชอบยักไหล่เล่น ยักเช้า ยักเย็น ยักเล่นเล่น แล้วก็ยักยักยัก
เป็นยังไงบ้างคะคำคล้องจองของคุณครูพี่แบมและคุณครูพี่เทนสนุกไหมเอ่ย
สนุกกันใช่ไหมคะ
ถ้าสนุกนะคะ เดี๋ยวรอบหน้านะคะ คุณครูพี่แบมและคุณครูพี่เทนจะนำคำคล้องจองดีๆมาฝากเด็กๆอีกนะคะสำหรับวันนี้
ขอขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย